ฉันไม่เรียนละ ฉันไม่ใช่ผู้ดีตีนแดงแบบพวกคุณนี่
จะอยู่ทันมะข้าวดำหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอาเก็บซิยืนยิ้มอยู่ได้
จ้ะ
นั่งก่อนนะ ไม่เอานะ คุณน่ะต้องอดทนนะ พี่เอียดเขาก็เป็นแบบนี้แหละ เขาเป็นคนละเอียดพูดแรงแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไรหรอก
แต่ว่าฉันไม่ชอบให้แกพูดดูถูกฉันแบบนี้นี่ คำก็ไพ่สองคำก็บ้านนอก
เอาน่า เอาไว้ผมจะไปพูดกับแกเอง แต่ว่าคุณน่ะต้องอดทนนะ ถ้าคุณทำได้เนี่ย ผมรับรองว่าคุณพ่อคุณแม่ผมต้องยอมรับคุณอย่างแน่นอน ทำเพื่อผมนะ เอ้ย ผมอยากดื่มกาแฟจังเลยอ่ะ คุณ ทำให้ผมหน่อยสิ
ทำไมไม่ให้พี่เอียดจัดการล่ะ
ก็ผมอยากกินฝีมือคุณนี่นา น่านะ
ก็ได้ ฉันทำให้ อุ๊ย ออกหมดเลยอะ ทำไงดี
ตายจริง ทำไมคุณมักง่ายสกปรกแบบนี้ล่ะ
ขอโทษขอโทษ
คุณปัดผงกาแฟที่หล่นพื้นใส่ขวดได้ยังไงมือห่างตีนห่างจริง
เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรค่ะ กาแฟมันหกอ่ะฉันก็เห็นว่ามันแค่หกโต๊ะมันก็สะอาดดีฉันเลยกวาดเก็บไว้ก็แค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง ไม่มีใครสั่งใครสอนคุณเหรอคะว่าห้ามเก็บของที่หล่นพื้นกินน่ะแย่จริงๆเลย
พี่อ่ะพี่เป็นใครเนี่ยกล้าดีไงมาบ่นมาด่าฉันไม่เลิกแบบเนี้ย
เอาละครับเอาละครับ พอเลยครับทั้งคู่เลย พี่เอียดครับ ไหนพี่เอียดบอกว่าจะช่วยผมไง สัญญาว่าจะฝึกทองประกายเพื่อผม ส่วนคุณน่ะ ในคุณสัญญาว่าคุณจะอดทนไม่โบกเวกโวยวาย เพื่อให้คุณแม่ยอมรับอ่ะ ถ้าเป็นกันแบบนี้ แสดงว่าผมต้องทำใจยอมรับใช่ไหมครับ
ฉันขอโทษอ่ะ ฉันจะพยายามนะ คุณอย่าโกรธฉันนะคะ
เอียดก็จะไม่ว่าคุณอีก คุณมนคะ เอียดขอโทษ
สัญญานะครับ ทั้งสองคนเลย
สัญญา
สัญญา
ความรักหายากคนรักหาง่าย